สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกสุทธิชัยกิจสวนจิตอาสาพระราชทานครับ
สวัสดีค่ะ ฉันพันจ่าอากาศเด็กหญิงตวนสิทธิ์กิจสวนจิตอาสาพระราชทานค่ะ
สวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณเก
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านยูรปันนะครับตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับผม
ค่ะแล้วคุณเกคะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้เราเป็นจิตอาสาใช่ไหมครับเราอยู่ในหัวข้อจิตอาสา
ใช่ค่ะ
วิธีเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรนะครับโดยกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ กลุ่มแม่บ้าน
สตรีแปรรูป
ใช่ค่ะ บ้านยีราปันของเรานี่เองนะคะ
ครับผม
ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านเนี่ย ก็คือว่าเราจะบอกว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 ของเราใช่ไหมคะ ก็ให้การสนับสนุน
ใช่ครับผม
วัสดุอุปกรณ์ใน
เป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะเครื่องมือในการผลิต
ในการผลิต ใช่ครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม
ใช่
ค่ะ แล้วทีนี้วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ใช่ครับผมหลักๆของกลุ่มผลิตแปรรูปผลไม้บ้านยูรปันเลยนะครับก็จะเป็นกล้วยหินฉาบซึ่งเป็นกล้วยหินเป็นผลไม้เป็นพืชประจำถิ่นของ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อำเภอบันนังสตาใช่ค่ะ
อำเภอบันนังสตาเลยเป็นพืชที่มีชื่อเสียงมาก
ใช่ค่ะก็
นะครับแล้วก็
จะรู้จักกันในนามของจังหวัดยะลาเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับแล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากประธาน ของกลุ่มแปรรูปผลไม้นะครับบ้านยูรปันนะครับที่จะมาให้ความรู้พาเราชม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวิธีการผลิต
วิธีการ ผลิตใช่ครับผม
หรือว่าแปรรูปนี้เองค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เชิญทางนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะคะ ก็คือนี่ก็คือประธานของกลุ่มสตรีแปรรูป บ้านยีราปัน
ยีราปันค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะกันหน้าก็แนะนำตัวก่อนค่ะ
ก็ชื่อนางเวมีเนาะตาเละเป็นประธานกลุ่มสตรีแม่บ้านยีราปัน กลุ่มก็ พอดีก็มาบ้านอยู่ปัตตานีย้ายมาอยู่ที่นี่
เป็นคนปัตตานีครับผม
ไม่มีงานทำก็เราปลูก ทุเรียน
ค่ะ
แล้วก็เราเสริมกล้วย
ค่ะ
เพื่อเราจะได้หา รายได้มาก่อน
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเรา จะรอทุเรียนนั้น 7-8 ปีกว่าจะได้รายได้
ครับผมครับผม
ก็เลยเราปลูก
ใช่
กล้วยหินเสริม
ค่ะ
กล้วยหินก็6 เดือนก็ได้รายได้แล้ว
อ๋อ
ด้วย
แล้วจุดเริ่มต้นของการทำกลุ่มสตรีแปรรูปผลไม้เนี่ยครับ
จุดเริ่มต้นนี้เพราะว่าสาเหตุที่คนมันอพยพจากดับบัดจากปัตตานีมาอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำไม่มีสวนยางอะไรจะมาจะหารายได้
ใช่
ก็เลยเริ่มปลูกเนี่ยปลูกเสริมในลองกองเสริมใน ยางพาราเสริมในทุเรียนเพราะว่าเป็นกล้วยหินมันเป็น
ค่ะ กล้วยที่ทนใช่ไหมคะ
กล้วย แบ่งเป็นอะไรพืชล้มลุก
ครับผมครับ
อ่าค่ะใช่
พืชล้มลุกไม่ใช่พืชยืนต้น
ผมพูดแล้วครับผม ครับผมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยปลูกกล้วยหินก็เวลา เขาปลูกเยอะ
ค่ะ
ปลูกเยอะก็ไม่มีตลาดจะขาย
ครับผมครับผมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีตลาดจะขาย
ค่ะ
ก็นึกว่าก็อยู่ปัตตานีเคยอยู่กับแม่ทำมันสับปะหลังฉาบ
อืมครับผมทำ
ค่ะค่ะ
เราอยู่กับแม่นะ
มันสำปะหลังชาครับ
ค่ะ
ทำมันสับปะหลังฉากแล้วเราก็ฉาบ เออเราลองผิดลองถูกทำกล้วยนั้นได้กินไหมเราก็ทอดเลยเราทอดคนเดียวล่ะ
ค่ะค่ะ
ทอดทอดทอดกินอร่อยกว่ามันสับปะหลัง
อ๋อก็คือว่าลองก่อนใช่ไหมคะลองกินก่อน
เออ ลองก่อนลองก่อนใช่
ครับผม
ลองก่อนนะตอนแรกเขาทำฉาบแบบ น้ำตาลขาวๆแหละ
อ๋อค่ะ
น้ำตาลใสเขาทุบทุบทุบแบบนี้
อ๋อเอาน้ำตาลมาเคี่ยว
อ่าค่ะค่ะก็คือ
เคี่ยว
ก่อน
ค่ะ
เคี่ยวเคี่ยว
ครับผม
ก็คือทำแบบบ้าน
แล้วก็
อ่าครับผมครับ
ใช่ใช่ ก็เลยเพราะว่าเราไม่มีวิชาไม่รู้อ่
ๆอ่า
ครับผม
ะเราทำแบบปู่ย่าเรา
ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
ทำนั่นแหละ
คือขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะพา
ผมครับ
จะไป
กะนะนะคะกะนะพาพวกเรานะคะเข้าไปชมวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของทางกลุ่มว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม ไปก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้อง
แล้วก็ต้องเราจะผลิตกล้วยนะเราต้องคัดเลือกกล้วยที่แก่จัด
ทำอะไรครับ
ค่ะ
ถ้าไม่แก่นะมัน
แบบไหนครับกันนะกล้วยแก่จัดนี่ประมาณไหนได้ครับไหน
ถ้าแก่เนี่ยเขาสีไม่เหลือง กล้วยแก่เขาประมาณ
อ๋อ
80%
แบบไหนลองชี้ให้เราดูได้ไหมครับ
ก็
เราถ้ากล้วยแก่นี่เราก็ต้องดูไอ้นี่ ไม่ตะเยกับบางที
อ๋อก็คือว่า
ไม่เป็นเหลี่ยมไม่เป็นเหลี่ยม
ไม่
ไม่เป็นเหลี่ยม
ใช่
ไม่เป็นเหลี่ยม
ไม่เป็นเหลี่ยมแล้ว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ไม่เป็นเหลี่ยม
อันนี้คะเราจะสังเกตดูว่ามันจะไม่เป็นเหลี่ยมมาก
มันจะมนแล้ว
ไม่เป็นเหลี่ยม
มันจะ
อ๋อ
มันแก่แล้ว
โอเคหลังจากคัดกล้วยเสร็จแล้วหลังจากเราคัดกล้วยเลือกกล้วยซื้อกล้วยเข้ามาได้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป
แล้ว
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นต่อไปแล้วก็เราตัด ล้างก่อนนะล้างเสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นแช่น้
ตัด อันนี้คือน้ำเปล่า
อ๋อ น้ำเปล่า
ำเปล่าแช่
ครับผม
ค่ะน้ำเปล่า
น้ำเปล่าแล้วก็ปอดก็ย่อย
ครับผม
แล้วปอดนั่นนะ
ปอกเปลือกออก
ปอด ปอดเปลือก
ครับผมปอกแต่ดูวิธีการปอกนะครับ
นี่ค่ะ
นี่มันต้องมีวิธีเฉพาะของเขา
แต่เราก็ต้องเราจะปอดยังไงมันจะ
มันจะมียางไหมคะแต่นะ
ม
ไม่มี
ครับ
มี
เดี๋ยว
ผม
ใช่ไหมคะ
ช่วงตอนแรกเราใส่น้ำมันใส่น้ำมันทาน้ำมัน
น้ำมัน
ตอนนี้มันพัฒนาขึ้นก็ใส่ถุงไม่ต้องใส่
ครับผมใส่ถุงมือใส่ถุงมือไม่ต้องใส่น้ำมัน
ตอนแรกเราไม่รู้มันนึกว่ามันไม่มีถุง
ครับผม
ใช่ค่ะก็คือว่า
นี่ก็ใส่ถุงไม่ต้องใส่น้ำมัน
พัฒนาไปเรื่อย
ใช่
พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ไปถึงลมเรื่อย
อ่ะนี้ ปอกปอก
ๆพอเสร็จ
ปอก
ๆปอดแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้ว
ก็แช่น้ำ
ก็แช่น้ำ
ก็เอามาเป็นน้ำเปล่าเหมือนกัน
สะอาด น้ำสะอาดน้ำเปล่า
ครับผม
น้ำเปล่า
หลังจากล้างทำความสะอาดน้ำเปล่าเสร็จ
แล้วก็ตักใส่กะละมังนะ
ตักใส่อันนี้เดี๋ยวผมตักให้ดูแต่ผมตักให้แบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่
อ๋อตัก
ตักใส่นี่แหละ
แบบนี้
ใส่กะละมังไปเลยใช่
อะไรกระมัง
ใส่กะละมังไป
ไหมใส่กะละมังไปเลย
อันนี้เอาไปเยอะไหมครับหมดนี้เลย
เลย ไม่ต้องไปเยอะแล้วอาจจะเอาเดี๋ยวจะเอาไม่เป็นไรเอาเยอะก็ได้เขาปอดใหญ่ๆได้แล้วก็ไป
โอเค สมมุติอันนี้ได้แล้ว เสร็จจาก
นี่ได้แล้วนะคะ
ทอด
กรรมวิธีนี้ก็นำเข้าไป
นำเข้าไปทอดในน้ำมันร้อน
ทอด
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแปรรูปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแปรรูปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
ครับผม
เราจะตามประธานเข้ามาเลยนะคะว่าวิธีการแปรรูปขั้นตอนต่อไปนะคะมีวิธีการ ต่อจากการล้างกล้วยเสร็จแล้วนะคะก็
โอเค
วิธีการทอด
ขอผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
กันนะเนี่ยหลังจากที่เราได้กล้วยแบบนี้แล้วนะครับเราต้องเอาไปทำการเขาเรียกอะไรอะ
ค่ะกันเนาะค่ะ
สไลด์เลย
สไลด์ใช่ไหม
สไลด์
สไลด์ใน
สไลด์ก่อนสไลด์แล้วลงกระทะเลย
น้ำมัน กระทะ
ค่ะ
อ๋อนะครับเดี๋ยว
กระทะนี่ต้องให้ร้อนร้อนจัดแค่ไหนคะหรือว่า
ร้อนก็
พอพอร้อน
เอาพอแล้วพอ
พอร้อนใช่ไหมคะ
โอเคครับเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้
Gimik luar
สมาชิกของกลุ่มนะครับ
pisau luar sikit.
สาธิตให้เราดู
Asal.
นี่ครับเดี๋ยวเป็นการสไลด์ อ๋ออันนี้ต้องทำกี่คนครับถ้าจะให้เร็ว โดยปกติทำกันกี่คน
ถ้าให้เร็วแล้วสไลด์ตรงบนนี้
อ๋อสไลด์ตรงนี้
อ๋อก็คือว่าเราจะสไลด์ตรงนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะนำมาใส่
ก็เอามาทอด
มาทอด
ใช่
หรือไม่ก็สไลด์
แต่อันนี้หรือสไลด์ลงกระทะเลยก็ได้
หน้ากระทะเลยก็ได้
Boleh ni pisau ni ni nak tak sini.
อ๋อ โอเคเอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ครับ
Nak buah nak
อ๋อ
kopi tak.
ก็คือว่าต้องใช้เหมือนกับว่าความชำนาญเลยทีเดียวใช่ค่ะ
ความชำนาญเดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นเนื้อทอด
ใช่ค่ะ
มือเราจะลงไปด้วย นะครับถือว่าชำนาญ
ถ้าสไลด์ไม่ดีนี่มันจะหนาและมันใช้ได้ไหมคะกันนะ
ไม่เขาไม่หนาแล้วเพราะว่าเราปรับมีดแล้ว
อ๋อปรับมีดอยู่ที่มีด
จะเอาหนาบางขนาดไหนมีดมาปรับได้
ครับผมคือ
อ๋อก็คือว่ามีด
ปรับความหนาของมีดไว้แล้ว
อ๋อปรับได้ใช่ค่ะ
ปรับได้
ในหนึ่งกระทะเนี่ยครับเราก็ทอดไปให้จนสุก
หนึ่งกระทะก็ประมาณ15 ลูก
15 ลูก15 ลูก แล้วพอสุกหลังจากการทอดสุก
พอสุกแล้วเรายกตักใส่นั้นให้สะเด็ดน้ำมันก็คลุกทำแบบเค็มเลย
อ๋อ ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับสุก
ประมาณ10 นาทีนั่นแหละไม่นานถ้าเรามันอยู่ที่เราใส่ถ้าใส่เยอะ ถ้าใส่ในนี้เต็มเยอะก็มันช้าหน่อย
ค่ะ
15 20ถึง20 นาที
อ๋อ อันนี้จะเร็ว
มันจะเร็ว
ถ้าเพราะเราใส่
ก็คือ
อันนี้มันเราใส่น้อย
น้อย
ค่ะ
ก็
ครับผม
ประมาณ10 นาทีก็สุกแล้ว
ค่ะก็คือใส่
อืม
แล้วก็ต้องดู
น้อยสุกเร็ว
แล้วก็ต้องดูสีนะ มันจะออกยังไงเรากว่าจะได้ยกมันจะ
ค่ะ
อ
กรอบ มันืชำนาญเขากะตาเขาดูอยู่แล้ว
ม
ค่ะก็คือว่าเราดูจากสีของกล้วยนะคะว่าสีเหลืองขนาดไหนถึงใช้ได้แล้ว
ครับผม ใช่ ใช่
ใช่ใช่
หรือไม่ก็ถ้าสีเหลืองมากไปก็
มันไหม้แหละ
ไหม้นะ
ถือว่าต้องมีความชำนาญพอสมควร
มันดูแล้วแค่พอสมควร
ใช่มีความชำนาญพอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไฟก็เหมือนกัน
สมควร
ไปแบบนั้นเสมอไปเลย
อ่า
ใช่ค่ะก็คือว่าไฟความร้อนของมันเนี่ยก็ต้องคงที่
ต้องเสมอคงที่
ใช่ค่ะ
ควบคุมความร้อนให้คงที่น้ำมันก็จะเดือดคงที่แล้วกล้วยที่ทอดออกมาก็จะสีเหลืองสวย
จ้า
ครับผมมันก็ต้องใช้ความชำนาญ
ก็ต้องใช้ความ
เรามาเนี่ย
อ่า
ชำนาญ
มาดูเราจะคลุกเกลือเลย
เดี๋ยว ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
อ้าวมาเลยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือคลุกเกลือกับปาปริก้าเขาคนละอันใช่ไหม
คนละอันเลย
ครับผมแล้วสมมุติว่าคลุกเกลือเนี่ยก็คือ คลุกเกลือเนี่ยก็คือเราเอาเกลือเข้าไปคลุกเลย
ใช่
ในกรณีที่ทำรสหวานล่ะครับเราทำยังไง
ลวกไว้แล้วก็ต้องทำน้ำเชื่อมก่อน
ทำน้ำเชื่อมก่อนแล้วเอามาชุบ
มาชุบแล้วก็ทอด
แล้วก็เอาไปทอดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อ๋อแต่วันนี้เราจะสาธิตให้
เรานี่เราไม่ได้ทำเพราะว่ามันลำบากหน่อย
ครับผมเราจะสาธิตให้เห็นรสเค็มกับปาปริก้า
ใช่ค่ะ
ใช่เอาทำ
ครับผมอันนี้ปาปริก้าแล้วใส่ไอ้นี้เกลือละใส่เกลือลงไปแล้ว
ค่ะอันนี้รสเค็ม
แล้วก็คลุกแล้ว
ถูกไหม
ครับผม
ก็เราจะสังเกตเห็นว่าสีของกล้วยนี้แบบ
จะสวยมาก
สวยมากค่ะสีเหลืองน่าทานมากเลยนะคะ
มัน เหลืองใช่ใช่ ถ้าไม่แก่นี่ก็มันจะขาว
อ๋อถ้ากล้วยไม่แก่ทอดออกมาจะเป็นสีขาวจะไม่สวย
สีขาว ไม่สวย
ถ้ากล้วยแก่จัดแก่พอดี
ไม่น่ากินนะ เดี๋ยวพอดีใช่
ก็จะทอดออกมาแล้วเป็นสีเหลืองสวย
ใช่เพราะว่ากล้วยหินมันสีอยู่ในตัวเขาเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะที่สำคัญอย่างนึงก็คือว่าวิธีการเลือกกล้วยด้วย
ใช่
ต้องสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่า
อย่างที่กานะบอกเมื่อกี้
สำคัญตรงนั้น
สำคัญตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าการเลือกกล้วยเนี่ยก็คือมันขึ้นอยู่กับสีของผลิตภัณฑ์ด้วยสีของผลผลิตที่ออกมาด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
บางคนเขาถามว่ากะใส่สีน่ะมันเหลืองน่ะ
อ่า
ไม่ใช่สีเราก็ต้องคัด
อันนี้ ประสบการณ์ล้วนๆ
ใช่
ใช่ครับแล้วพร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นด้วยเนี่ยประสบการณ์ล้วนๆ
ถ่ายทอดเลยหมดแล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วหากล้วยมาใจทำก็พวกเขาทำหมด
ครับผม ครับผม เอาสมาชิกทำ
ใช่
ก็คือว่าตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ๆ
นะครับสมาชิก รุ่นหลัง
ใช่
ใช่ไหมคะรุ่นใหม่ๆก็เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่ง
ครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอดูอีก
มัน
หนึ่ง
รสชาติ
ดูของ
รสชาติ
ค่ะ
ปาปริก้า
ของรสปาปริก้านะคะดู
ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็น
รสปาปริก้า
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 กล้วยที่ทอด
จะสังเกตว่ากล้วยที่ทอดจะมีแผ่นหยักค่ะแผ่นหยัก
เป็นรอยเป็นร่อง
เป็นร่องค่ะเดี๋ยวเราจะมาคลุกกันเลย
ครับผม ความ ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอทดลองคลุกผงปาปริก้านะ
ได้ค่ะค่ะ
ครับผม
ให้สมาชิกใหม่ลองทำ
<laughs> ได้เลยครับ
ก็คือว่าถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่
วันนี้เราพา
ใช่
ต่อ
มาชมแล้วพามาทำเลยนะครับ
ใช่ เขาไปกลับมาชิมแล้วว่า
ใช้เยอะไหมครับผงปาปริก้าใช้เยอะไหม
สองช้อน
2 ช้อนแบบนี้
อ่า
แล้วก็โรยให้ทั่วๆโรยให้ทั่วๆแล้วก็
ใช่ใช่โรย อ่า ตัก
คลุกก่อน
คลุก
อ๋อคลุกก่อน
ดูแบบรสชาติน่ากินเลยทีเดียวนะคะ
สีสันสวยงาม
ใช่ค่ะ
ได้แล้วพอดีแล้วเพราะว่าเขาตักเยอะ
อ๋อ
อ๋อพอดีแล้วไม่ต้อง 2 ช้อนก็ประมาณ1
เออ
ช้อนพูนๆ ครับผม
ก็เดี๋ยวจะเค็มไป เห็นไหมคะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องใช้ความชำนาญการในการทำด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาทำแบบนี้ไม่ได้เลยทีเดียว
ครับผมเค็มไป ใช่ใช่ใช้ความชำนาญ อันนี้ อันนี้ได้ยังครับเนี่ยแบบนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ประมาณนี้ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นรสชาติแรกที่เราคลุกไป
นี่คือ
อัน นี้รสเค็ม
รสเค็มนะคะรสเค็มก็จะเป็นแบบกล้วยแบบแผ่นเรียบหน่อย
เรียบ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะนี่ก็คือ
อ่ะเดี๋ยวเราเทพักมาตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวเราจากเสร็จจากขั้นตอนการคลุก การปรุงรสและให้เป็นรสเค็มรสปาปริก้ารสหวานรสสาหร่ายแล้วหลังจากนี้ไปไหนต่อครับ
ขั้น
แล้วนี่ก็
ตอนต่อไป
แล้วก็ไปแพ็คส่ง
ไปแพ็ค
ใส่ถุงบรรจุส่ง
ใส่บรรจุภัณฑ์
ใส่ถุงใส่บรรจุ
อ๋อโอเค
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ผมถือไปให้ กันนะพาไปเลย
ไปเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปบรรจุภัณฑ์เลยค่ะ
เรามาเป็นลูกน้อง
ไหนคะ
ครับผม
ที่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ
มาบุกก็ต่อย
บรรจุภัณฑ์เลยค่ะวิธีการ
อันนี้ยังบรรจุไม่ได้นะครับยังร้อนแต่ว่าที่เสร็จแล้วเรามีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวทางนี้จะบรรจุถุงหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
บรรจุใส่ถุง ค่ะ
50 กรัมครับผมบรรจุถุงละ50 กรัมแล้วก็นำไปแพ็คนะครับเดี๋ยวขอรอดูวิธีการบรรจุหน่อย
ค่ะก็คือว่าแต่ละรสชาตินี้ก็50กรัม
อยู่ที่ขนาด
ขนาด
อยู่ที่ขนาดถุง
อยู่ที่ขนาดถุงอยู่ที่
อยู่ที่ขนาดถุง
อ๋อแสดงว่าก็
ถุงแบบนั้น80 กรัม
80 กรัมอ๋อมี 80
แต่พวกเราขายแพงกว่าไอ้นี้
ก็ เริ่มที่50 80แล้วก็ไป
50 80แล้วก็
ถุงใหญ่สุด
150
150
แล้วก็ถุงใหญ่สุดนั้น350
350 กรัมอ๋อโอเคครับ
350 กรัมก็มีหลายขนาด
หลายขนาดหลายราคาครับผม
ใช่หลายขนาดหลายราคาให้เราได้เลือกซื้อกัน
ครับผม ครับผมไปเดี๋ยวไปดูวิธีการซีลใช่ไหมครับนะวิธีการซีล
ค่ะ พอเสร็จ
วิธีการซี
สี่
นี่เครื่องซีลก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเคลื่อนที่42
นปพ 42
โอเคครับผม
ก็ทางหน่วยของเราก็ให้ได้รับการสนับสนุนให้กับกลุ่มนะคะก็เป็นเครื่องซีลค่ะ
เครื่องซีลครับผม
ก็
เครื่องซีแล้วก็โต๊ะเนี่ยโต๊ะที่เราบรรจุเนี่ย
ครับผมก็มีอีกหลายอย่างเนาะ
แล้วก็ลังเงินใส่นี่เนี่ยเรียก
ครับผม
นี่เนี่ยลังที่เราใส่เนี่ย
โอเค นี่นะครับหลังจากที่ ซีลแล้ว
เสร็จแล้ว
หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ ก็สวยงามสีสันสวยงามนะครับอันนี้จำหน่ายถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้3 ถุง 100 อันนี้3
3 ถุง 100อันนี้
ถุงเหมือนกัน
ครับผมอันนี้ก็คือสิ้นสุดกระบวนการผลิตตั้งแต่คัดกล้วยตัดล้างทำความสะอาดปอกเข้ามาสไลด์ทอด
ก็
แล้วก็มาปรุงรส ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง
แล้วก็บรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์
แล้วก็ซีล
มาซีล ครับผมแล้วก็ทีนี้
ซีลเรียบร้อยก็ไปฝากขาย มีร้านของฝากด้วย
อ่า
สถานที่จำหน่ายด้วย
ครับผม
ก็ตอนผู้ลูกค้าสั่งเยอะๆก็ สมาชิกมาช่วยกันทำ
ก็คือว่า
อืม
สมาชิกทุกคนเนี่ยเราจะมาทำก็หลังจากกรีดยางใช่ไหมคะ
ใช่หลังจากยาง
ครับผม หลังจากประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วเสร็จภารกิจส่วนตัวแล้วก็จะมาช่วยกันทำ
แล้วก็ ที่ส่วนตัวแล้วก็
ค่ะเดี๋ยว
แล้ว หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูร้านของฝาก
ใช่ค่ะ
ครับผมไป
เดี๋ยวเราจะดูสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะว่า
ครับผม
ที่กลุ่มเนี่ยร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างของกลุ่มนะคะที่กลุ่มได้ดำเนินการผลิตแล้วก็จำหน่ายเดี๋ยวไปทางนี้กันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปดูวิธีการผลิตการแปรรูปของกลุ่มแล้วนะคะก็นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จำหน่ายสินค้าของฝากกับทางกลุ่มค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะว่าสินค้าของฝากของเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเราให้กาหน้าพาชมเข้าข้างในกันเลยค่ะ
โอเคไปกันเลยครับ
ค่ะค่ะก็เชิญดูค่ะ
อ้าวเริ่ม
อันนี้เป็น
ตรงนี้เลย
กล้วย อันนี้เป็นกล้วยฉาบนี่เป็นของฝากนั่นแหละ
เป็นกล้วยฉาบ เป็นกล้วยฉาบนี้คือ
เนี่ยเราแพ็คแบบรวมเลยรวมรสมีปาปริก้าเค็มหวานอยู่ในนี้หมดเลย
ครับผม อันนี้
ก็คือ
อัน
จำหน่าย
3 รสชาติ
นี้พอ อันนี้มาขายถุงนั้น150 บาท
150 บาท
อันนี้สามถุงสามถุงร้อย
นะครับ ร้อยร้อยหนึ่ง
101
โอเค
อ่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นกล้วยหินที่เราดูวิธีการทำมาเมื่อสักครู่
อืม ใช่ใช่
ครับผมก็จะมีหลายรสอยู่ในนี้เลย
ก็มีหลายรสใช่เรารวมรสเลย
โอเค
เราซื้อ150ก็ได้กินทุกรสเลย
โอเค
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้างค่ะ
ครับผมไปดูข้างใน
อันนี้ก็กล้วยเหมือนกันแต่ว่ามันขนาดมาเนี้ยเป็น อะไรรสหวานรสเค็มอันนี้หวานเค็มแล้วก็เราอันนี้ถุง35 บาท
ส่ง35 บาท
สามถุงร้อย
ค่ะ
ครับผม
อืมอืม
ไป
ก็เดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในกันเรื่อยๆ
เข้ามาดูกันเลย
อันนี้ถุงอันนี้เป็น
เลยนะคะ
แพ็คธรรมดา
ถุง 20 บาทนะถุงเด็กๆวัยรุ่นนะมันชื่อแบบนี้แหละก็ต้องเป็นทำเป็นหลายขนาดนะ
อืม ครับผมครับ
ก็คือ
อ่า
ผม
หลากหลายราคาก็คือสามารถจับต้องได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าเราทำราคาสูงสูงเด็กๆไม่มีตังค์ก็จะซื้อจะกินด้วยแหละ
อ่า ครับผม
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยทุกรุ่นเลยมันชอบกิน
อ๋อก็คือ
นะ
ชอบตั้งแต่บุคคลทุกวัยขึ้นไปเลย
ใช่ทุกวัยขึ้นไปเลยใช่
โอเคครับผม
แม้เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผู้ใหญ่เลย
ค่ะก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะก็มีสินค้ามากมาย
เข้ามาเรื่อยๆ
อันนี้
สินค้า
เลยค่ะ
อันนี้สินค้าอันนี้ก็เป็นทุเรียนทอดนะ
มากมาย ก็จะเป็นกล้วย อ่า
อืม
ที่นี่ไม่ได้มีแต่กล้วยหินฉาบนะครับ
ใช่
ยังมีทุเรียนทอดอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสต็อกที่เราสต็อกไว้หมดแล้วได้ข่าวว่าหมดแล้ว
อันนี้ของชิ้นใหญ่
อ๋อ
นี่ชิ้นเล็ก
ครับผมมันจะมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก
อันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้ถุงใหญ่
ถุงใหญ่
อันนั้นเนี่ย นี่ถุงใหญ่นะ
อ๋อนี่
นี่ค่ะ
อันนี้ชิ้นใหญ่นี่ชิ้นเล็กอันนี้ชิ้น
นะครับ กลุ่ม ยีราปันกลุ่มสตรีแปรรูปผลไม้บ้านยีราปันไม่
ใช่
หลักๆก็คือจะเป็นกล้วยหิน
เป็นกล้วยหิน
ครับผมแล้วก็ทุเรียนเนี่ยเป็นตามฤดูกาล
ทุเรียนตามฤดูกาล
แต่เราก็จะสต็อกของไว้
ใช่ส
ครับผมแต่ว่าได้ข่าวว่า
ต็อกไว้ ทุเรียนกวนก็มี
ทุเรียนกวนก็มี
แต่ว่าปีนี้ขายได้เร็วกว่ามันจะหมดเร็วกว่า <laughs> หมดแล้ว
เดี๋ยวหมดแล้วโอเคครับผมแต่ว่าอย่าลืมมี
นี่ค่ะก็
ครับผม
มี เหมือนกับอะไรนี่ทุเรียนกวนกะว่าเราซื้อตู้แช่ได้ตู้แช่มาจากนพกสนับสนุนแล้ว
ครับผม
ค่ะ
เราจะสต็อกเนื้อทุเรียนเผื่อเก็บไว้ได้ทำตลอดปี
แสดงว่า ปีที่จะถึงเนี่ย
จ้า
ได้ตู้แช่จากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 มาแล้วที่ให้การสนับสนุน
เนี่ยจะ นพก 43 42 5 43 นพก42เขาสนับสนุนให้
42 ให้การสนับสนุนมาแล้ว ครับผม ก็พร้อมที่จะสต็อกเนื้อทุเรียนไปทำทุเรียนกวนขายได้ทั้งปีโอเค
ใช่ พร้อมกับที่กวนทุเรียนก็ได้เหมือนกัน
โอเคครับผม
ค่ะก็ชิมรสชาติแล้วก็อร่อยเลยทีเดียวนะคะ
แล้วผมสืบทราบมาว่าที่นี่เป็นแหล่งรวม สินค้าโอท็อปของ 3 จังหวัดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของ สามจังหวัดเลยก็คือนารานั้นก็เป็นข้าวเกรียบ
อืม
ค่ะ
ปัตตานีแล้วก็
ครับผม
นี่เนี่ยข้าวเกรียบนารา
นี่ค่ะข้าวเกรียบนารา
ใช่
นี่ข้าวเกรียบนารา
ครับผม
นี่ของนาราอันนี้ลูกหยี
นะคะ
ลูกหมีวีระวงศ์ของปัตตานี
ของปัตตานี งานของปัตตานีมาฝากขายด้วย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีเมี่ยงคำด้วย
เมี่ยงคำของปัตตานีเหมือนกัน
ของปัตตานี
เหมือนกัน
ค่ะก็คือว่ามาที่นี่ที่เดียวคือจบเลย
จบเลย
ก็คือมีทั้งยะลาปัตตานีแล้วก็นาราธิวาส
นะครับ ใช่ ใครที่จะเดินทางผ่าน
ผ่านไป
ตัวจังหวัดยะลา
เป็นทะเลหมอกเบตงนั่นแหละ
ไปเบตง
สายเบตงยะลาเบตงก็แวะมาที่ร้านของฝาก
บ้านยีราปัน
ร้านของฝากมาสะพานเหล็กยีลาปัน
สะพานเหล็กยีราปันปักหมุดได้เลยนะ ครับผม
เพราะว่า
search ได้เลยในเน็ต
ซื้ออะไรเลยเพราะว่ามันมีอะไรมีกระเช้าสั่งทำกระเช้าด้วย
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า
ค่ะเดี๋ยวเรา
ได้
ครับผมไปเชิญครับ
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าของฝากนี้เยอะเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็น
ใช่ นี่ก็จะเป็นเมี่ยงคำ
กระเช้า
นี่ก็คือกระเช้าอันนี้เมี่ยงคำ
นี่คือกระเช้า
ค่ะเดี๋ยวลองหยิบ
ครับผม
กระเช้ามาดู โอ้ย
เนี่ย
ครับผม
กระเช้าเราทำเรื่อยๆแบบนี้แหละ
ครับผม
พอลูกค้ามาเอาขนาดไหน ความสุขก็350
ครับผม
มีทุกขนาดเลย
นี่เป็นกระเช้าสำหรับของฝาก
ค่ะก็แล้วแต่เราว่าแล้วแต่เราจะเลือกใช่ไหมคะว่าอยากได้กล้วยหินฉาบทุเรียนทอดหรือข้าวเกรียบนาราก็สามารถปะปนกันได้เลย
ใช่ สามารถแบบกันได้
ใครที่มาเที่ยวแล้วอยากจะมีของฝากติดไม้ติดมือเป็นกระเช้า
เป็นกระเช้า
ก็แวะได้
ได้
ใช่ไหมครับ
เพราะเราสต็อกไว้กะทำกระเช้าไว้
ใช่ คุณหนึ่งเชื่อไหมว่าที่เรา ดูกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่า มีรางวัลการันตีมากมาย
ใช่ค่ะเห็นว่า
อ่า
ชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวใช่โด่งดังจนถึงต่างประเทศเลยด้วยนะมาเลเซียใช่ไห่มคะ
ชื่อเสียงโด่งดัง ใช มาเลเซีย
ใช่
ใช่
กลุ่มตราบันตูเนี่ยแหละ กล้วยฉาบตราบันตู
อ๋อ ค่ะ
มาเลเซียถามว่าบันตูนะหมายความว่าอะไร
ค่ะ
ก็บอกว่าหมายความบันตูนี่ก็คือเอื้อเฟื้ออุดหนุนชาวบ้าน
อืม
บันตูบันตวนบันตวนแต่
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูรางวัลของทางกลุ่มที่ได้รับนะคะก็มีเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้มันได้ดาวระดับ4ดาวแล้ว
ประกาศนีย์ สี่ดาวครับ
นี่ก็
อ๋อ
ผม
4 ดาวจ้า
นี่นะคะก็เป็น นี่ค่ะ
อันนี้ก็
โอท็อปสีดาว
คือ GI นี่ GI ก็คือ ผักปลอดสาร
ผลไม้ปลอดสาร
ผลไม้ปลอดสาร
โอ้ทีนี้การันตีได้เลยว่ากินกล้วยฉาบบันตูปลอดภัยจากสารพิษแน่นอน
ใช่บอก สารที่แน่นอนเพราะว่าเราปลูกเองเราใส่ถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่ไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะใส่ปุ๋ยหมักที่เราทำมาจากกล้วยเปลือกกล้วยด้วยนะ
โอเคครับผม อ๋อก็คือเปลือกกล้วยที่ปอกเสร็จเอาไปหมัก
ใช่เปลือกกล้วยที่ปอกไปหมักแล้วก็ไปใส่กล้วยต่อ
ทำปุ๋ยแล้วก็ไปใส่ต้นไม้ก็เลย
จะ
ได้มาตรฐานนี้มา
ทางกระทรวงพาณิชย์มาตรวจสวนแล้ว
ครับผม
อันนี้มาจากกรุงเทพมาตรวจสวนก็ผ่านก็เลยให้
ครับผม
นี่หลักฐานก็คือ GI
ค่ะ ก็ไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวนะคะกลุ่มนี้ก็คือ
แล้วก็นี่
ได้รับรางวัลโหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่รางวัลมีมากมาย นี่ครับลองดูรางวัลอีกเต็มไปหมดเลย นะครับ
ในเวลาไปกวดกล้วยนั้นไปที่สนามช้างล่ะ
ค่ะ
ครับ
ทุกปีเลยแล้วประกวดทุเรียนทอดทุเรียนกวนด้วยแต่ว่าทุเรียนกวนทุเรียน
ค่ะ
ทอดยังไม่ได้ประกวดเพราะว่าไม่มีกลุ่มอื่นทำ
ค่ะ
ไม่รู้จะประกวดกับใคร
โอเคครับผม นี่ก็เป็นร้านนะครับที่สำหรับจำหน่ายนะครับย้ำอีกกันอีกทีว่าใครที่ผ่านไปเบตงไปเที่ยวทะเลหมอก ไปเที่ยวอำเภอเบตงผ่านทางนี้สามารถแวะได้
ได้ไปเที่ยวเขื่อนบานลางนั่นอะไรฮาลาบาลานั่น
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้
ก็
มี
จุด
ส่วนมากชาว บุคคลที่ไปอบรมอะไรที่ฮาลาบาลาเขื่อนบางลางนั่นน่ะ
ครับผม
เขาก็แวะซื้อของฝากเผื่อกลับบ้านน่ะ
ค่ะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกับหน้าประชาสัมพันธ์ร้านหน่อยค่ะ
ขอนะการณประชาสัมพันธ์ เพราะว่าถ้ามันทางกลุ่มเนี่ยเป็นจุดส่วนรวมของผลิตภัณฑ์ของฝากผลิตภัณฑ์ ชายแดนใต้นั้น ถ้ามีแม่ลูกค้าที่แวะไปที่ทะเลหมอกแล้วก็ไปที่เขื่อนบางลางอะไรฮาลาบาลานั้นก็แวะชมร้านของฝากของกะนะด้วย ถ้ามาจากเบตงจะสู่ยะลาก็ต้องผ่านสะพานเหล็กก่อน ถ่ายรูปอะไรก็ได้ แล้วถ้าจะติดต่อผลิตภัณฑ์ก็กะนะให้เบอร์ 0862867502 แล้วก็มีเฟซด้วย
ครับผม
นะพิมพ์บัมทูของฝากก็ออกร้านไปเลย จ้า
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณกาหน้านะคะ ที่พาพวกเรานะคะ ไปชม การ
วิธีการทำ
ใช่วิธีการแปรรูป
ใช่วิธีการแปรรูป
ค่ะใช่ค่ะ
ผลผลิตนะครับแล้วก็พามาชมเยี่ยมชมร้านนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณกันนะมาก
ค่ะ
นะครับแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับได้ นำผลผลิตทางการเกษตร
บริการไปการเกษตร
นะครับผมมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า
ใช่
นะครับให้
นี่ก็คือเขาเป็นอะไรภูมิ
ค่านะครับเพื่อสร้างเศรษฐกิจในชุมชนให้ทุกคนมีรายได้
จ้า จ้า
ค่ะ
กระจายรายได้ช่วยเหลือกันทุกคนนะครับให้สู่ชุมชน
ค่ะ
ที่ มั่งคั่งยั่งยืนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุข นะครับ
ใช้
โอ้
ค่ะ
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับผม
หลังจาก ตัดยางเสร็จก็มานั่งที่กลุ่ม
ค่ะ
เปาะทำกล้วยฉาบต่อ
ครับ โอเค
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะทุกท่านที่คอยที่ให้เกียรติรับชมพวกเรานะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราจิตอาสาทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ครับหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สงสัยหรืออยากจะสอบถามก็ให้
ค่ะ ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามแล้วก็คอยให้คำตอบค่ะ
คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ครับ ครับผมแล้วก็ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีก ในเพจของโรงเรียนจิตอาสา นะครับผม
ค่ะโอกาสหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปไหนก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนกันด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ